ว้าวด่วน rov X ดาบพิฆาตอสูรมาแล้ว skin ใหม่เซนอิตสึแล้วน้องอิโนสุเกะ rov X ดาบพิฆาตอสูรเจก skin ฟรีจริงไหม เซิร์ฟไทยประกาศ collab เป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเลยไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ก่อนที่จะไปดู collab ใหม่ ดาบพิฆาตอสูรในซีซั่นที่ สอง นี้นะฮะ ที่ไม่เหมือนซีซั่นแรกเนี่ย มาดูกันก่อนนะฮะว่าวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าทำกันบ้าง แต่ที่สำคัญนะฮะเข้ามาที่หน้าร้านค้าแนะนำเพราะเราจะต้องจ่ายคูปองฮะ <laughs> วันไหนที่เราไม่จ่ายคูปอง คูปองไม่เหลือศูนย์นี่มันรู้สึกแบบเคร่งเครียดฮะ กินอะไรไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับครับ รู้สึกเหมือนไตจะวาย <laughs> รอเล่นฮะทุกคน มาที่มุมขวาล่างนะฮะก็จะมีกล่องผนึกมิติ Dimension Breaker ซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็จะเปิดเพื่อลุ้นนะฮะ ฟังดีๆนะทุกคนเปิดเพื่อลุ้นรับผลึกมิติ Dimension Breaker จำนวน สองถึงสิบ ชิ้นไปร่วมกิจกรรมนั่นเองนะฮะ ก็ใช้ราคา ยี่สิบเก้า คูปองนะฮะ อีกหนึ่งกล่องก็จะเป็นกล่องแจ็คพอตมาเก่งก้า เออไม่ใช่ <laughs> กล่องแจ็คพอตมีดนั่นเองฮะ พี่ปักขอย้ำเลยว่าไม่ควรเล่นนะทุกคน เพราะว่าพี่ปักก็มีครบเลยไม่รู้จะเล่นไปทำไม สาม คูปองก็จริง แต่ฮีโร่พวกนี้เนี่ยมันแจกฟรีอย่างบ่อยเลยโดยเฉพาะโดยเฉพาะไอ้ลอริออนอิลูเมียอะไรพวกนี้อีกทั้งวันนี้วันที่ ยี่สิบสามนะฮะกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วก็คือกิจกรรมในการผจญภัยของร้านค้าภายในจรหรือว่าคนเร่ร่อนนั่นเองฮะ อือหืออือหือ <laughs> คือ จี เอ็ม น่าจะเป็นคนที่เร่ร่อนใช่ไหมทุกคน เพราะ จี เอ็ม เนี่ยมาขอตังเราฮะ ถ้าเราไม่ได้ตังใน จี เอ็ม อดแดกนะแต่ละวันเนี่ย <laughs> รอเล่นเดี๋ยว จี เอ็ม แบนซะ ก็กิจกรรมนี้เนี่ยง่ายมากฮะ ขอแค่เราส่งสุ่มกรงล้ออะไรเหมือนเดิมเลย ย้ำว่าไอ้ด้านซ้ายเนี่ยมีอยู่หนึ่ง skin ที่ควรเลือกและพี่ปักบังคับให้เลือกก็คือ skin ของวอลคาร์ธาตุไฟตัวนี้นะฮะ เพราะ skin ของอลิสเนี่ยในระดับ legend มั้งถ้าจะไม่ผิดตัวนี้เนี่ยเคยแจกและพี่ปักได้แจกฟรีด้วยนะฮะวอลคาร์เนี่ยพี่ปักจะไม่ได้ของฟรีนะไอ้นี่พี่ปักอ้างอิงจากพี่ปักเองนะฮะ ส่วนด้านขวาเนี่ยถามว่าสาม skin นี้เนี่ยเอาตัวไหนก็น่าจะเอาเป็นตัวทาร่านะฮะ เพราะว่า skin ไอตัวด้านขวาล่างเอทริกเนี่ยก็เหมือนจะเคยแจกมั้ง ส่วนวอคาร์ดไอชุดนี้เนี่ยยังไม่เห็นแจกนะ แต่พี่ปักว่าน่าจะเอาทาร่า น่าจะคุ้มสุดแล้ว ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นท่าเต้นของน้องวอคาร์ดนั่นเองนะฮะทุกคน ในหน้านี้เนี่ยเริ่มที่สุ่ม หนึ่ง คูปองนั่นเองนะฮะ กิจกรรมเนี่ยจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลย ก็จะใช้คูปองตั้งแต่หนึ่งบวกเก้าบวกเก้าไปจนถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ก็เดี๋ยวพี่ปักโชว์ให้ดูนะฮะว่าจำนวนสุทธิแล้วเนี่ยถ้ามันรวมกันแบบเหมากระดานเนี่ยเราจะต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปอง ย้ำว่ากิจกรรมนี้เนี่ยค่อนข้างจะใช้คูปองไม่เยอะแล้วค่อนข้างที่จะคุ้มสำหรับคนที่มีคูปองเหลือต่อจากกิจกรรม Dimension Breaker ของ L'Oreal ก็คือเล่น Breaker L'Oreal ปุ๊บมีกิจกรรมเหลือไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่กิจกรรมเหลือจะมีเงินเหลือคูปองเหลือ ไม่รู้จะใช้ทำอะไรก็ใช้กิจกรรมนี้ได้นะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีคูปองรวมประมาณนี้นั่นเอง skin นะฮะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นอกนั้นนะของเกลือล้วนๆเลยมีบัตรเช่า skin ด้วยนะทุกคน ทั้งนี้เนี่ยโปรไฟล์อัปเดตมาแล้วนะฮะของ rov และที่สำคัญโหมดใหม่เข้ามาแล้วนี่นี่นี่โบกมือ bye bye กิ๊กกิ๊กก็กดสามารถกดเข้ามาเล่นได้นะฮะโหมดใหม่หมุนนี้คือโหมด double ultimate หรือว่าฮีโร่ทุกตัวที่เราเข้าไปเล่นนะฮะจะมี ultimate สอง skill โดยฉะนั้น skill อีกหนึ่ง skill ก็สุ่มมานะฮะว่าเราจะเลือกของตัวไหนนั่นเอง อีกทั้งตอนนี้นะฮะ rov x ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเข้าเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่า จี เอ็ม เซิร์ฟไทยได้โปรโมทและได้ทำการแจ้งเอง ก็ถ้าดูจากภาพภาพนี้นะฮะ Garena Thailand เนี่ยแจ้งเมื่อ สามสิบเอ็ด นาทีที่แล้วนะฮะว่าจงเข้มแข็งเพื่อปกป้องคนที่เรารักเอาไว้ นายน่ะหนีได้ร้องไห้ได้แต่ห้ามยอมแพ้เด็ดขาด กับอีกหนึ่งคำพูดคือ หากนายได้รับความเชื่อใจจากใครแล้ว อย่าทำให้คนเหล่านั้นผิดหวังเด็ดขาด พวกเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในสมรภูมินี้ เพื่อนสนิททั้งสองคนของพวกเรากำลังจะปรากฏ เปิดตัว skin ใหม่แฮชแท็กนี้ชัดเจนนะฮะตามภาพนี้ก็คือ จะร้องไห้ก็ได้จะวิ่งหนีก็ได้แต่ห้ามยอมแพ้เด็ดขาดกับอีกหนึ่งอันก็คือถ้าเขาบอกว่าเชื่อใจในพวกเรา แล้วก็คิด แต่ว่าจะทำยังไงให้เป็นจริงก็พอ ด้านขวาล่างเขียนชัดเจนนะฮะว่าเป็นการเปิดตัวสุดพิเศษก็คือ collab นี้เป็น collab ซีซั่นสองของ rov X ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะฮะหรือว่าคิมิสึโนะไยบะไทยแลนด์ใน rov collab กันนั่นเองนะฮะด้านซ้ายล่างเนี่ยก็จะเป็นมูราดที่ collab กับตัวของเซนอิตสึน้องตัวสีเหลืองตัวนี้นั่นเองนะฮะน้องมีปราณสายฟ้านั่นเองนะฮะซึ่งหลักๆเนี่ยเซนอิตสึเนี่ยจะใช้ได้แค่ปราณสายฟ้ากระบวนท่าที่หนึ่งนะฮะถ้าดูตามอนิเมะปัจจุบันนะฮะส่วนด้านขวาบนเนี่ยตามรูปนี้นะฮะก็คือน้องเซลฟิตที่ collab กับอินโนสุเกะน้องหมูป่าของเรานั่นเองนะฮะซึ่งเป็นปราณหมูป่านั่นเองปราณที่ไม่รู้ใครคิดค้นมานะฮะเพราะในอ่าทั้งในเกมทั้งในอนิเมะเหมือนว่าน้องมีน้องเป็นคนคนเดียวหรือเปล่าที่มีปราณปราณนี้เนี่ยปราณหมูป่าเนี่ยโคตรเท่เลย แล้วเราก็ต้องมาลุ้นกันฮะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเข้าตอนไหนแต่ถ้ามันหลุด collab ออกมาประกาศเรียบร้อยแบบนี้เนี่ยพี่ปักทายเลยนะฮะไม่เกินสิ้นเดือนนี้หรือว่าประมาณช่วงสิ้นเดือนของเดือนเจ็ดเนี่ย collab นี้มาอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะฮะ collab นี้เนี่ยมันไม่ได้มาแค่ไทยแลนด์ของเราเท่านั้นนะฮะเพราะว่า มันมีประกาศในเซิร์ฟอื่นด้วยถ้าเราดูจากภาพภาพนี้เนี่ย Garena ไต้หวันหรือเซิร์ฟจีนเนี่ยก็มีประกาศตามรูปเหมือนกันเด๊ะๆเลย และที่สำคัญมากๆนะฮะ Garena rov อินโดนีเซียก็ประกาศและประกาศในช่วงเวลาไล่เลี่ยหรือว่าช่วงเวลาเดียวกันประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามนาที สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีประมาณนั้นแหละ ซึ่งจากภาพนี้ Garena เหรียญควันโมบายหรือว่าเหรียญเควียนโมบายเนี่ยเซิร์ฟไอ้เขาเรียกอะไรเซิร์ฟเวียดนามประกาศด้วยทุกคนคือเป็นการตั้งเวลาประกาศพร้อมกันทุกเซิร์ฟเลยโดยฉะนั้นเนี่ยการที่ประกาศพร้อมกันทุกเซิร์ฟเนี่ยถ้าไม่ใช่ collab ใหญ่เขาไม่ทำกันนะจ๊ะอื รับรองเลยเตรียมคูปองไว้ได้เลยว่ายิ่งใหญ่แน่นอน ซึ่งภาพนี้เนี่ยเราได้มาจากเพจของ เอ็น โอ เอ็กซ์ เอ โอ วี New นั่นเองนะฮะเราจะเห็นนะฮะว่าตัวของเซฟิตเนี่ยจะ collab กับอินุสุเกะด้านซ้ายหมูป่า ส่วนตัวของมูราดเนี่ยก็จะ collab กับตัวของเซนอิสึด้านขวาของน้องปราณสายฟ้าของเรานั่นเองโดยฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะฮะพี่ปักจะเทียบให้นะฮะด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นฮีโร่ใหม่เออไม่ใช่ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น skin ใหม่ของตัวเซฟิตนะฮะก็จะเป็น skin ของหมูป่าส่วนภาพด้านขวาก็จะเป็น skin ใหม่ของตัวมูราดอินุสุเกะนั่นเองนะฮะทั้งสองตัวนี้เนี่ยคือ skin ที่กำลังจะเข้ามาใหม่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนไอสิ่งที่เราไม่ได้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้เนี่ยมันก็อาจจะมาหรือไม่มาก็ได้แต่พี่ปักจะมาบอกข้อมูลคร่าวๆก็แล้วกันนะฮะถ้าเราเห็นเนี่ยจากรูปภาพภาพนี้นะฮะเราเห็นว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยมีทรงผมคล้ายๆพรกพราวหรือว่ากะลาครอบไว้ฮะ <laughs> เดี๋ยวใครทำทรงนี้เดี๋ยวเขาจะบูลลี่เออไม่ใช่เขาจะคิดว่ากูบูลลี่หรือว่าด่าเขาไหมเนี่ยอันนี้เน้นฮานะสร้างความบันเทิงเฉยๆสีสันอย่าไปโกรธพี่หมากันนะครับโอเคไหมครับแน่นอนฮะว่าทำให้เราเนี่ยคิดขึ้นมาในใจว่าเฮ้ยมันคือ skin ที่มาแจกใน rov X ตัวดาบพิฆาตอสูรซีซั่นสองหรือเปล่า ซึ่ง skin นี้เนี่ยอาจจะเป็น skin ของน้องตัวนี้นั่นเองนะฮะน้องตัวนี้ก็คือน้องเอนโซนั่นเองนะทุกคนเห็นปะอืมเลยมีการคิดไว้คร่าวๆนะว่าเอนโซอาจจะเป็น skin ที่มาแจกฟรีในซีซั่นที่สองของ rov X ดาบพิฆาตอสูรก็ได้โดยฉะนั้นเนี่ยอือหือตอนนี้เนี่ยลุ้นกันยับเลยฮะว่าแจกฟรีจริงไหมแต่พี่ปักคิดว่ามีโอกาสแจกฟรีนะ collab ทุก collab มันจะเอา skin ที่แบบไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์มาแจกฟรีนะฮะทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยเราพูดกันไปจบแล้วนะสำหรับ rov X ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยก็พูดได้คำเดียวเลยว่า อืม น่าจะแจกฟรีสักหนึ่ง skin แล้วนะ เข้ามาเร็วๆนี้เตรียมคูปองไว้ด้วยนะฮะสำหรับ Dimension Dimension Breaker L'Oreal เนี่ยมันก็เข้ามาเมื่อวานเลยใช่ไหมกิจกรรมเนี่ยถามหน่อยทีทุกคน ใครเล่นกิจกรรมนี้แล้วใช้ราคากี่คูปองกัน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยได้หรือเปล่า พี่ปักเองก็อยากจัดอยากโดนนะฮะ มันบอกว่าเสียงของ L'Oreal เนี่ยลดได้สูงสุดเนี่ยเท่าไรก็ลดครั้งแรกไปอ่ะ หุย เล่นครั้งแรกอ้าย ก็ไม่ได้รู้สึกโอเคเท่าไหร่นะฮะ ก็มันเล่นฟรีทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถ้าพี่ปักได้เนี่ยก็คือเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเฮ้ย อือหือ ก็โอเคดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ของรางวัลถูกเก็บไว้ในประวัตินะฮะ ของแผ่นเสียงนั่นเอง อย่าลืมมาจัดมาเล่นมาโดนกันได้นะทุกคน ถามว่ามันน่าเล่นไหมก็น่าเล่นน่าโดนอยู่เลย อย่าลืมนะฮะ กิจกรรมนี้มันจะได้ทุกๆการเล่นกี่ครั้งเนี่ยต้องดูด้านซ้ายนะฮะทุกคน คือมันจะการันตีเมื่อเราเล่นได้ไอ้หลอดพลังงานนี้สูงสุดนะฮะ ไอ้นี่คือการันตีนะมันอาจจะออกก่อนก็ได้ก็แล้วแต่ดวงนะฮะทุกคน ใช้กี่คูปองคอมเมนต์กันมาหน่อยอยากรู้อยากรู้ และที่สำคัญนะฮะพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายและวันเดียวนะฮะที่ได้แน่นอนก็คือ skin ใหม่ของตัว Wonder Frame Collab rov นี่กับ collab ที่ดีเหมือนกันนะฮะเป็น skin ฟรีนะฮะของ Butterfly นะฮะตัวนี้เนี่ยพรุ่งนี้ได้แน่นอนฮะเป็นการการันตีของทาง จี เอ็ม เลยโดยฉะนั้นอย่าลืมเข้ามา login เที่ยงคืนของวันนี้ หรือว่าพรุ่งนี้เช้ากันด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเข้ามาบอกข่าวสารใหม่ประมาณนี้นั่นเองนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ รักนะจุ๊บจุ๊บหมวบหมวบจ้าจะคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์เด้อ